Eyes in the sky, gazing far into the night.
สวัสดีครับ ผม BZSTUDIO ครับ หรือว่าบอลเป้าบินนะครับผมวันนี้นะครับผมมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกัน นั่นก็คือ คิดชื่อหัวคิวให้ผมหน่อย นะครับ ตัวเนี้ยมันเป็นตัวรุ่นทดลองอยู่นะครับ หรือตัว tester นะครับ ผมทำมาจำนวนหนึ่งนะครับ แล้วผมอยากได้ชื่อนะครับ อยากมีชื่อของที่ผมจะเอามาจำหน่ายหัวคิวนะครับ ใครที่คิดชื่อนะครับ โดนใจผมเอาไปทดลองฟรีๆได้เลยครับ หรือถ้าใครทำแบบให้ผมได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่ตลับอะไรเรียบร้อยแล้ว ผมจะส่งไปทดลองฟรีๆที่เป็นตัวจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับคนที่ร่วมกิจกรรมนะครับ 1. กด Subscribe ช่องผมนะครับ 2. กดไลค์คลิปหรือกดแชร์คลิปนะครับ คลิปไหนก็ได้ครับ ในช่องผมนะครับ กดไลค์และกดแชร์นะครับ แล้วร่วมกิจกรรมนะครับ ถ้าถูกใจเอาหัวคิวไปทดลองฟรีๆได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ